พบกับช่อง Ploy DIY Walaitip ค่ะ วันนี้นะคะพลอยมาเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยนะคะจะมา B2S จะมาดูว่ามีของอะไรน่าซื้อหรือเปล่า ถ้างั้นก็ไปดูกันเลย มีสีด้วย สี50 บาทลดราคา แต่เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันเลย มีพัดลมดอกบัวด้วย นะคะเราเจอของน่ารักมากเขาลดราคาจาก 59 เหลือ 14 บาท นี่น่ารักมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบยางลบกด อันนี้ 14 บาท แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ ปากกา ลบได้ด้วยอ่ะ 14 บาท น่าสนใจมาก 4 บาทเอง เขียนดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาให้
ใจสวยมากเลยค่ะ เป็นดินสอกด
ได้แล้วนะคะอันหนึ่งเอ้ย 2 อัน เอ้ย 3 อัน มีอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปคิดตังค์นะคะ อันละ 14 บาทเอง มันลดราคาจากประมาณ 59 54 หรือเปล่า จะไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายตังค์กันเลยเราก็ว่าจะเอานะเผื่อไปให้ใครได้อ่ะ
ปากกานะคะ
สวยมากเลยเป็น Hello Kitty 14 บาทเอง เป็นปากกาลบได้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ยนะคะ เวลาเราจะเปิดเราก็กดลง เขียน คือมันลื่นดีมากเลยอ่ะ ในเวลาลบก็แบบ มันก็ลบได้อยู่นะ นี่ เดี๋ยวจะจัดนะคะ สักแท่งเนี่ยทุกคน เนี่ย น่ารักมากเลย มันลดอ่ะ 699 เหลือ 69 เนี่ย แฟ้มอ่ะ น่ารักมากเลย 39 เหลือ 27 บาท แต่เราไม่อยากซื้อเพราะว่าเราไม่รู้จะเอาไปทำอะไร แล้วก็ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นด้วยนะ นั่นก็คือ เครื่องเขียน 1 ฟรี 1 นั่นเองจ้า ก็คือเป็นพวกนี้เลยนะ พวกแฟ้มลายนี้ แล้วก็ ที่ลบความผิด แล้วก็ปากกาไฮไลท์อะไรพวกนี้น่ารักจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย